Hi hi สวัสดีครับทุกคน เห็นรูปที่อยู่ตรงนี้ไหม ไม่เห็นเหรอ นี่แน่ นี่ไง ตามมาเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนไปเข้าที่ Facebook นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้หารูปแว่นขยายนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปเพื่อค้นหาชื่อ ชื่อตามนี้เลยนะครับ ใครเจอแล้วก็ให้กดเข้าไป ฝากกดถูกใจเพจวงผมให้ด้วยนะ แล้วก็เลื่อนลงนะครับ จะเจอคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะ สำหรับใครที่ขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางอื่นในการเข้าไว้ให้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็บินตรงไบโอนี่นะ นี่ ไม่เห็นเหรอ นี่แน่ หืมฮะ นี่แน่ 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 ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ อย่าบอกใครนะ ว่าผมใช้เวทมนต์ได้ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ กดแค่จึ๊กเดียวก็เข้าไปหน้าเว็บแล้วนะครับ ฝากไปฟังด้วยนะ ทุกคนเขาตั้งใจกันทำมากๆเลย ขอบคุณนะคะ รักนะ